ก็ให้ไป
ก็จุดเด่นของเราเนี่ยในลักษณะของผลผลิตเนาะ
ค่ะ
ก่อนที่จะมีผลผลิตที่ดีเนี่ยปัญหาในเรื่องของการผลิตเนี่ยมันมีในเรื่องอะไรบ้างครับพี่เจี๊ยบ
ปัญหาของน้อยหน่านี่มันจะมีอยู
ปัญหา ที่เราเจอในพื้น่ที่
เจอหนักๆก็มันจะมีอยู่สองตัว ระยะแรกเนี่ยคือลูกเท่านี้น่ะ
ครับ ครับ
เขาจะมีไอ
แอนเทค
บอแมน อันแมงแข้ง
อ๋อ
เหี่ยวใส่หัวมันดำ
แมลงปีกแข็ง
แมลงปีกแข็ง
นะครับ แมลงปีกแข็ง
กับเพีย
ครับ
เพีย
เพียก็จะเป็นเพียหอยเพียแป้ง
แป้งค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าฝนชุบหนักๆนะมันจะเป็นเชื้อรา ยาพวกนี้มันฉีดใส่กันได้เราฉีดรวมกันเลยทั้งเดียวเวลาเราฉีด
ครับ ครับ
ค่ะพี่ก็จะใช้ไตฟอส
ครับ
แล้วก็ยาฆ่าแมลง
ครับ
เชื้อราของเรา
ครับ
เบนเอฟ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเบนเอฟ
ใช้เบนเอฟบวกเข้าไปเพราะว่าเบนเอฟมันจะเป็นน้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยแพ
ครับ
้ลูกแพ้ใบเท่าไหร่แต่ถ้าเราใช้สูตรผงอ่ะมันบางทีเราไม่แตกไม่อะไรแล้วก็มันก็จะเป็นจังหวะเนี่ยที่จะต้องใช้ผงใช้น้ำสลับกันค่ะ
ครับ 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 ก็จะใช้ตัวคาร์เบน
คาเบน
แทรกซึมดีด้วย
แทรกซึมค่ะใช่
ครับตัวนี้ก็จะเป็น
คาเบนดาซินเนี่ยมันจะเป็น
ยาลาป้องกันประเภท
ยาเชื้อรา
แทรกซึมนะครับที่จะเสริมเข้าไปเป็นชนิดป้องกันเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
นะครับ มันจะไม่ให้ทำให้ผิวเสีย
ผิวของเขาจะไม่เสียเลยแล้วก็ช่วงระยะเก็บเกี่ยวนี่นะ
ครับ
จะบอกสูตรอยู่อันนึง
ครับ
ทำไมสีมันเป็นร่องสีชมพู เราใช้ยูนิแพนแดงขัดสีมัน
ผมนึกว่าใช้ลิปสติก
เอ้ยนี่แหละยูนิแพนแดงคักๆเลยนี่ร่องมันเป็นสีชมพูเลยนี่
ยูนิแพนแดงนะครับร่องจะเป็นสีชมพู
ใช่ คือช่วงนี้คือจะเพิ่มมันจะเพิ่มความหวานไปด้วย
ครับ
เร่งสีตามขอบมันนี้ไปด้วยนี่มันจะสี
ครับ จะได้สูตรปุ๋ยครบทั้งหมดเลย NPK เนาะ
ใช่ใช่ มันนี่ยูนิแพนเห็นบ่
ครับ
ร่องมันสีสวยนี่
ร่องมันจะสวย
สีชมพูขึ้นมาเลยตลาดเขาต้องการ
ครับ
สวยเวลาเขานี่
กันได้พี่ได้น้องภาคอีสานก็บอกว่าตาตี
โอ้ ยตาตีนี่
งาม
งาม
นะครับ
ค่ะแล้วก็บอมันจะนวลของมันเด้
ครับ
มันสีนวล กับแตกต่างกับตัวอื่นเด้กับบริษัทอื่นเด้ท่านใส่อยู่ในแผ่นนี่แดงเข้าไปนี่มันสีขึ้นเลยละสีมันนะแม่นค่ะ
ครับ ขึ้นเลย ครับ
ตัวนี้เนี่ย บอกไทยให้บอกเคล็ดลับของลูกสวนที่ปลูกน้อยนาเลยเด้อค่ะการที่เราจะเพิ่มสีเพิ่มอะไรนี่ใช้ยูนิแพนแดงของบริษัทยูนิไลท์
ครับ ครับ
เพราะใช้มาแล้วเกือบหลายบริษัทแล้วเพราะว่าปลูกบักเขียวนี่มา30 ปีแล้ว
ครับ
ตั้งแต่พ่อจนเท่าลูกแล้วจะคล้องกับ48แล้ว
อันนี้ก็ของจริง
นี่ ของจริงใส่จริงแล้วก็เรารู้แล้วใช้ยูนิแพนแดงของยูนิไลท์มันจะขึ้นกว่าบริษัทอื่นหลายเติบ
นะครับ ครับ เหมือนบริษัทมาเองทำทายหย่องคือไปเนาะ
บอ ย ย่องจังไดนี่ใส่มานี่
ครับ
ไปเบิ่งในอยู่เฮือนนั่นอยู่ร้านนั่นน่ะเต็มแท้
อันนี้ของจริงของแท้ครับอันนี้เจ๊ใหญ่ของเราการันตี
การันตีนี่หัวหน้านี
ครับ การันตีใน่พื้นที่
หัวหน้าทายให้เบิ่งนี่ยูนิแพนแดงเลยเด้นี่
ครับ
สีของเขานี่มัน
สีจะสวย
สีจะสวย
ครับ
นวลขึ้นเลย จ้ะ
นะครับ
โอเค
แล้วก็
เห็นไหมลูกมันจะเห็นไหมหัวหน้าเบิงนี่ปัญหามันคือเห็นบ่ตัวนี้เพลี้ยแป้งนี่
ครับ ครับเพลี้ยแป้ง ครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
ครับ
ถ้าต้นใบมันชุบเวลาเราฉีด มันก็มีบ้างแต่ว่าถ้าเราฉีดยาเข้าไปนี่มันก็สิคูเลยได้ค่ะหัวหน้า
ครับ
อันนี้คือบ่ได้ฉีดมา2 อาทิตย์แล้วนี่
จนเขาเก็บผลผลิต
ค่ะช่วงนี้เขาเก็บผลผลิตเขาก็เลยบ่ค่อยได้เร่งปานใดค่ะ
ครับ ครับเวลาไซส์ที่ออกสู่ตลาด
จ้ะแล้วก็ฝนมันตกบ่อยค่ะ
นะครับพี่เจี๊ยบเวลาไซส์ที่ออกสู่ตลาดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราจะคัดอยู่กี่เกรด
ค่ะ
นะครับ
ที่